นี่ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่โดดเด่นมากในปี 2528 เรื่องราวของเพชรรัศมีจันทร์นะครับที่หลายคนอยากจะได้ไว้ในความครอบครอง แล้วก็ต้องแลกกันมาด้วยชีวิตนะครับผลงานการสร้างของบางกอกการภาพยนตร์ โดยกำนันน้ำนครปฐมเป็นผู้อำนวยการสร้าง นำพระเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับมาในบทบาทของ นักปล้นนะครับ วันนี้มาปล้นเพชรรัศมีจันทร์ เมื่อปล้นเสร็จแล้วก็หนีโดยทางเรืออย่างนี้แหละครับ แต่ว่าไม่ใช่เรือธรรมดานะครับคอยดูนะครับนี่แหละครับเรือที่มารับ คนที่ขับเรือมารับก็คือคุณเปียกปัตตานี เรือก็แปลงโฉมเป็น เครื่องร่อนครับ นี่แหละครับจึงเป็นที่มาของ ผลงานอีกหนึ่งเรื่องของคุณฉลองภักดีวิจิตร ปล้นลอยฟ้า กำนันนั้นนครปฐมอำนวยการสร้าง ฉลองภักดีวิจิตรกำกับการแสดงหนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2528 ที่โรงหนังศาลาเฉลิมไทย อินทราศาลาเฉลิมกรุง และวิลล่า 40 ปีผ่านมาแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ตอนที่ออกฉายในโรงใหม่ๆในกรุงเทพนั้นผมก็ไปดูนะครับแต่ว่าใช้วิธีดูแบบ2เรื่องควบ ในโรงชานเมืองนะครับ20 บาทดูได้2เรื่อง ก็ไปดูหนังเรื่องนี้นะครับและต่อมาเมื่อมีเทปวิดีโอออกมาขายนะครับก็ซื้อเก็บไว้ ในยุคของแผ่น VCD ก็ซื้อแผ่น VCD เก็บไว้อีกนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่นำมาฉายให้ดูนะครับท่านที่ดูหนังแล้วก็จะเห็นว่า หนังเป็นเส้นฝนเยอะนะครับ เพราะว่านี่คือกากฟิล์ม จากที่ประเมินดูนะครับแล้วก็หลังจากที่ยืมกากฟิล์มชุดนี้นะครับคุณนุไปยืมมาจากคุณขวัญเมืองนะครับ สภาพฟิล์มนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเนื่องจากว่าฉายมาจน เรียกว่าขาดหัวขาดหางไปเยอะนะครับแต่ว่าเราต้องการเห็นภาพจากฟิล์มนะครับซึ่ง จะมีความคมกว่าม้วนวิดีโอนะครับแล้วก็ได้จอเป็น จอ scope นะครับก็เลย เอาฟิล์มนี้มาทำเป็นไฟล์ดิจิตอลเพื่อการอนุรักษ์นะครับ และวันนี้ก็ตัดเป็นบางส่วนของหนังเรื่องปล้นลอยฟ้านะครับนำมาให้ดู เน้นฉากที่เป็นฉากแอคชั่นนะครับฉากที่ตื่นเต้น หวาดเสียวของหนังนะครับเพื่อที่จะ ให้ท่านเห็นภาพโดยรวมอย่างกว้างๆของหนังเรื่องนี้นะครับ บางท่านบอกว่าทำไมไม่ฉายให้จบนะครับก็คิดว่าช่องอื่นเขาลงจบเรื่องไปแล้วนะครับ ของเราก็ลงเป็นภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้นะครับอยากให้เห็นบรรยากาศ นี่ถ่ายที่หมู่บ้านไหนนะครับมีรถเมล์วิ่งอยู่ด้วย เหมือนประชานิเวศนะครับ หนังเรื่องนี้กำนันน้ำนครปฐมเป็นคน สร้างนะครับ ก็จะต้องมีฉากที่ไปถ่ายที่นครปฐมนะครับก็คือ ฉากที่เกี่ยวข้องกับ การ เรียกว่าใช้เครื่องร่อน แล้วก็ส่งเพชรกันบนฟ้านะครับถ่ายที่นครปฐมเดี๋ยวค่อยดูนะครับอันนี้โรงน้ำแข็งนะครับ เมื่อเพชรนั้น ได้มานะครับ คุณสรพงษ์ชาตรีในเรื่องนั้นถูกหักหลังจากคนที่สั่งให้ปล้นนะครับก็เลยต้องมีการแย่งชิงเพชรกันอุตลุดนะครับภายหลังตอนนี้แหละครับก็ กลับใจนะครับมาร่วมมือกับฝ่ายราชการนะครับคุณเด่นดอกประดู่เป็นตำรวจนะครับ คุณนพพลนี่เป็นทายาทของผู้ที่ ถือเพชรนะครับ นี่ครับ เรียกว่า สมัยที่ดูนะครับ ดูกันแบบลุ้นนะครับว่าเพชรจะไปอยู่ที่ไหนนะครับโอ้โห ดูกันสนุก คนแคระทั้งห้านี้ก็ไม่ธรรมดานะครับทำให้ หนังเรื่องนี้ดูดีขึ้นนะครับโดยอยู่กับนางเอกของเรื่องครับคนนี้ครับคุณโจเสมอใจนะครับอ้าวเพชรหลุดมาที่คนแคระคนนี้แหละครับก็เลยกลืนเข้าไปไว้ในท้อง ไม่จบแค่นี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวคุณโจ๊กท่าฉลอมนะครับตัวใหญ่ๆนี่ครับ คุณโจ๊กท่าฉลอมคนนี้บอกว่าไอ้นี่กลืนเพชรไปแล้วนะครับ ก็จับเอาคนแคระคนนี้แหละครับไปเพื่อที่จะผ่าตัดเอาเพชรนะครับ คุณกรุงศรีวิไลนะครับเป็นคนมาพาไป กรุงศรีวิไลก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่บอกว่าเพชรรัศมีจันทร์คือของตนเองนะครับนี่คุณคริสแคไลนะครับก็ชิงตัวกันต่อนะครับในคลินิกที่กำลังจะผ่าตัดเอาเพชรนี่แหละครับ เห็นไหมครับหนังเขาทำบทนี่โอ้โหตื่นเต้นตลอดเวลานะครับ นี่ครับ ชาติชัยการแพทย์นะครับ เหมือนนครปฐมนะครับที่นี่ นี่คือฉากที่ผมบอกว่า เฉพาะด้านล่างนะครับถ่ายทำที่ นครปฐมนะครับ แรกๆก็ไม่สังเกตนะครับสมัยที่ดูในโรงหรือว่าดูในวิดีโอนะครับเพราะว่าภาพจะไม่เป็นมุมกว้าง ตอนนี้มาดูนะครับเป็นการแข่งขันกีฬาของโรงเรียนนะครับที่นครปฐม แล้วก็หนังน่าจะไปใช้พื้นที่ถ่ายทำนะครับโดยตัดแปะกับฉากที่ถ่ายลอยฟ้านะครับ แล้วก็ตัดอีกมุมหนึ่งนะครับกับรถที่คุณเด่นดอกประดู่กับเพื่อนนะครับ รอรับคุณ สรพงษ์ชาตรีหลังจากที่ ชิงเพชรมาได้นะครับก็จะลงมาที่ รถกระบะที่จอดรออยู่นะครับ นี่ครับเป็นภาพข้างบนนะครับซึ่ง เห็นภูเขาไหมครับก็ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับดูไม่ออกนะครับแต่ว่าด้านล่างนี่แน่ๆเลยนะครับ ที่นครปฐม เห็นป้าย อัฒจันทร์การแข่งขันกีฬานะครับสักเทียวิทยาคม แล้วก็มีโรงเรียนอีกหลายโรงเรียนนะครับที่อยู่ในพื้นที่นครปฐม ข้อสำคัญก็เห็นองค์พระปฐมเจดีย์ด้วยนะครับนี่ครับด้านล่างเมื่อสักครู่นะครับคอยดูนะครับ ตอนที่ลงมา ก็จะเป็นที่นครปฐมนะครับ นี่ครับพื้นที่ข้างล่างนะครับข้างบนนี้ไม่น่าจะใช่นะครับ ดูยากนะครับแผนที่ทางอากาศเห็นไหมครับ วิ่งอยู่ข้างล่าง แล้วรถกระบะคันนี้แหละครับจะไปวิ่งรับ คุณสรพงษ์ชาตรีที่กำลังจะลงมาจาก อันนี้แหละครับร่มชูชีพตกวิ่งออกไป ภาพมุมนี้แหละครับจะเห็นนิดหน่อยนะครับว่าเป็นกีฬาของ นครปฐมนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะครับ คุณสรพงษ์ได้เพชรมาแล้วก็ ตรวจดูนะครับว่าใช่เพชรรัศมีจันทร์หรือไม่นะครับ แล้ว ร่มอื่นๆก็ลงนะครับที่สนามแข่งขันกีฬาเห็นไหมครับพระปฐมเจดีย์อยู่ด้านหลัง แล้วมาดูฉากสุดท้ายนะครับฉากที่เรียกว่ายิ่งใหญ่นะครับใช้อุปกรณ์ใช้ปืน ใช้คนนะครับใช้สกูตเตอร์นี่ค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆมีฉาก ในตอนกลางคืนด้วยนะครับแต่ว่าท่านสังเกตไหมครับว่า กลางวันเส้นฝนขนาดนี้แล้วฉากกลางคืนนี่เส้นฝนนี่เยอะ ดูไม่ค่อยสวยนะครับก็เลยเอาฉากกลางคืนออกไปเลยนะครับให้เห็นเป็นฉากบุก ในตอนกลางวันนะครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนะครับ นี่ครับบุกขึ้นมาบนเกาะ ของผู้ที่ต้องการเพชรรัศมีจันทร์นะครับ ตามล่ากันอุตลุดนะครับ นี่ครับ ยิงครับ สมัยดูที่โรงหนังนะครับ เสียงปืน M16 ที่อยู่ใน หนังเมื่อ 40 ปีที่แล้วจะไม่เหมือนเสียงปืนกับหนังในปัจจุบันนะครับ เสียงปืนในหนังปัจจุบันเขาบอกว่าเป็นเสียงปืนที่คล้ายของจริงนะครับ แต่ว่าหนังสมัยก่อนนั้นต้องดีไซน์เสียงปืนออกมาให้เป็น เสียงที่ไม่เหมือนปืนนะครับให้เป็นเสียงพิเศษเพื่อที่จะ ให้ดูแล้วลื่นหูนะครับเสียงเพราะนะครับนี่ผมไม่ได้พูดเองนะครับพูดตามเสียงคนดูหนังที่ บางทีตอนนี้ท่านดูหนังในช่อง YouTube ท่านอาจจะได้ยินเสียงปืนที่แปลกๆจากหนังไทยในยุคก่อนนะครับ ก็บอกว่าเสียงปืนไม่เหมือนเสียงปืนในหนังนะครับ ก็เป็นเรื่องของความชอบนะครับซึ่งคุ้นเคยนะครับเหมือนกับ เราคุ้นเคยเพลงต้นฉบับเดิมนะครับแล้วพอมาฟังนักร้อง คนใหม่เขาร้องบางทีเขาร้องดีนะครับดนตรีก็ทันสมัยขึ้นแต่คนนั้น ไม่คุ้นนะครับก็บอกว่าไม่ค่อยชอบนะครับ ท่านี้คุณโจเสมอใจนะครับนี่ครับนางเอกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่เรื่อง ผ่านโลกบันเทิงนะครับร้องเพลงด้วยนะครับ นี่ครับเครื่องร่อนที่คุณสรพงษ์ชาตรีใช้เป็นไม้เด็ด ในการ กำจัดพวกที่เป็นคนร้ายนะครับที่จะหนีลงเรือนะครับนี่ครับ ชุดใหญ่เลยนะครับ 4-5 คน มีคุณ สินาพรพิไลลักษณ์อยู่ด้วยนะครับ คุณกรุงศรีวิไลครับ นี่ครับโอ้โห ก็คือทีมงานที่เป็น ทีมงานของคุณฉลองภักดีวิจิตรนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้อำนวยการสร้างโดยคุณสุมน ภักดีวิจิตรเหมือนอย่างทุกเรื่องนะครับ เป็นทุนของคุณ กำนันน้ำนครปฐมนะครับเป็นผู้ที่ สร้างเรื่องนี้นะครับ สังเกตดูนะครับถ้าผู้อำนวยการสร้างหนังเป็นคนจังหวัดไหนหนังก็จะมีการไปถ่ายทำในท้องที่ ของคนจังหวัดนั้นด้วยนะครับก็ดีนะครับจะได้บันทึกสถานที่ไว้นะครับเพราะว่า พอเวลาผ่านมา40 ปีทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับและนี่ก็คือฉากจบ ของหนังเรื่อง ปล้นลอยฟ้านะครับซึ่ง ให้ดูแบบสั้นๆแล้วก็เร็วๆครับ